สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมพี่สะเอิญวันนี้ผมจะกลับมาต่อเกม Wolf and Rabbit กัน หลังจาก part ที่แล้ว แต่ถ้าเอาจริงๆ ผมก็คงเอา part เนี้ยมาก่อน part ที่แล้วจริงๆอ่ะ เพราะว่าผมเป็นได้ฉากจบ True End แล้วอ่ะ ผม อ่า มันเป็นความเป็นมันเป็นความ perfectionist ของผมอ่ะ อยากให้ True End อยู่อันสุดท้ายมากกว่า Bad End อ่ะ โอเค ผมจะเอาฉากจบ Bad End เนี่ย Bad End คือเราต้องฆ่าทุกคนให้หมด โดยเฉพาะ คุณโดยเฉพาะเกรซที่เป็นผี มาขอคอมเมนต์นี่หน่อยมีร่างของแมวดำที่จมอยู่กองเลือด ดูเหมือนว่าจะตายไปสักพักแล้วหรือยังเลือดยังไม่แห้งเลย เอ้ย เลือดเยอะมาก ดูเหมือนว่าอวัยวะบางส่วนของมันจะถูกพรากไป ดูยุบเลยฮะ หรือก็คือมาเซียเป็นคนทำงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ พิธีกรรมที่ใช้แมวเป็นแมวดำเป็นเครื่องบูชายัญเนี่ย ฉันนึกว่ามันมีแค่ในนิยายเกี่ยวกับคาถาซะอีก ไม่มีทาง มีมีดเปื้อนเลือดอยู่ งั้นไอ้นี่ก็เป็นอาวุธที่ร้ายแรง คุณหยิบมีดขึ้นมา เออ โอเคบทโทษเดิม มา สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราก็จะทำเหมือนเดิมเลย นี่กระต่ายกูไม่เก็บด้วย เร็วให้สุด มา สิ่งที่จะทำก็คือเราจะไปอย่างนี้ อ่า แป๊บนึงผมลืม มันต้องไอ้นี่ ใช่ ผมลืมไปว่าเราต้องมาตรงนี้ก่อน โอเค มันติด คุณจะทำยังไงเตะ ไม่แน่ แล้วกุญแจร้านขายยา ป้าโกรธที่ทำไว้ ที่มาทำตู้ป้าพัง เออ อย่า อย่าเข้ามานะ ไปแล้ว รู้แล้วต้องทำไง เออ โอเค โอเค ผมไม่ได้เซฟด้วย ไป มันเข้ามาหรือเปล่านะ ผีงั้นเหรอ ด้วยความสามารถแบบนั้นนะนะ ฉันควรเก็บกุญแจนี้ไว้ ฉันสามารถข้ามนี้ได้ <laughs> ไป อ่า ผมเข้ามาเฉยไม่ ไม่ควรอะไรหรอก แค่ให้เกมมัน active อะ เดี๋ยวผมจะไปตัดไปตรงนู้นเลย เฮ้ย ทำไม เฮ้ย ผี ทำไมผีมันยังอยู่อ่ะ แล้วตอนแรกกะจะตัดไม่ตัดแล้ว เตาเผาขยะ ดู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  คุณต้องการอะไรคุย ไม่มีอะไรนอกจากขี้เถ้า ฉันคิดว่าจะมีอะไรที่น่ากลัวกว่านี้อย่างแน่นอนเลย กระจกสะท้อนเงาตัวเอง สวัสดีครับสุดหล่อ ต้องคนนี้ปะ ยาบางชนิดและขวดเปล่า อ่ากลิ่นนี้ฉันจำได้ยาหวานนั่น เดี๋ยวก่อน ฉันหลับไปหลังจากกินยานั่น อย่างนั้นสินะ มันเขียนว่าไร้ความกังวลบนฉลากของขวด โอเค น่าจะไม่มาไหว้แล้วเนาะ ถ้วยชา โอเคใช่เราต้องค้นยาก่อนแน่เลย โอเคเราต้องค้นยาก่อนโอ้โหว่าอยู่มันต้องเกมแม่งต้องให้ active ไปตัดฉากเลย โอเคแล้วเราก็มาอ่านตรงนี้ผมจะข้ามไปอย่างรวดเร็วนะ คือให้เราอ่านสูตรของยาไร้ความกังวลเพื่อมาทำยา นี่แหละยาผลไม้หวานฉันควรทำฉันควรเอาหน้านี้ไปด้วยดีกว่า กดนี่เพื่ออ่าน โน้ตหลุดออกจากหนังสือฉันลืมรหัสผ่านของของของห้องปฏิบัติการของฉันดังนั้นฉันจึงตั้งเป็นวันเทศกาลที่มีเสียงดังและน่าเบื่อแต่ว่าเด็กๆพวกนั้นน่าจะชอบนะไม่รู้ทำไม วันที่ของเทศกาลฉันสงสัยว่ามันเป็นรูปแบบของเดือนหรือวันอะไรที่ฉันคุ้นเคยหรือเปล่า คุณเก็บไว้ในหน้าบันทึกของคุณโอเค ดูเหมือนว่าจะมีหนังสือทรุดโทรมอยู่ด้านบนของ ชั้นหนังสืออ่านไหมเอา หน้ากระจกคุณต้องการอ่านเนื้อหาไหมใช่ครับต้องการอ่านเนื้อหาครับคาถาฟิลเตอร์อัญเชิญปีศาจเด็กดับเช่นตูดโกสเวนอะไรนะฉันนึกว่ามันเป็นมากกว่ามนต์ดำนะ ฉันจะเก็บหน้าเดียวของโกสเวนไว้ในหนังสือ ตอนนี้เราก็มาใส่ให้กลับมาดูเหมือนเดิมดีกว่า นั่นมึงอ่ะ การจำกัดผีร้ายคุณต้องใช้เกลือน้ำบาดาลเลือดจากพระวิญญาณเลือดจากผู้บริสุทธิ์ผสมให้เข้ากัน โอเค อันนี้คือสูตรที่เอาไว้จัดการป้าโดยเฉพาะ มา เอ่อสิบสามเอ็ด รหัสผ่านถูกต้อง ดีฉันเนี่ยฉลาดจริง มาทำยากัน เอ่อขวดกัน ผมจำสูตรได้ ผลไม้มากพวกเขาดูเหมือนเออที่มาเสียให้ฉันเลย เออมันไม่หวานเลยแล้วก็ขมด้วย ฉันลองทบทวนตัวเองแล้วดูเหมือนว่าจะมีวัสดุที่พบที่เพียงพออยู่แถวรอบๆนี้เลย ฉันตัดสินใจได้แล้วคุณใส่ผลไม้ลงในขวดแก้ว ใส่นี่ มันควรเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ ยังไงก็ตามมันก็ไม่เจ็บที่จะลองนี่ ผมลืมอย่างหนึ่ง ผมลืมไม้ขีดเดี๋ยวไปเอาไม้ขีดก่อนเดี๋ยวกลับมา โอเคจุดไฟ แล้วก็เตรียมยา ว้าวมันดูลุกเป็นไฟอย่างสว่างไสวเลยฮะ ไฟเนี่ยทำให้ฉันนึกถึงเรื่องที่เลวร้ายเสมอ โอเค ลองดูสิ ว้าว สีมันใสขึ้นเยอะเลย ฉันหวังว่าจะมีความสุข ตอนนี้ต้องไปทำขั้นตอนต่อไปก่อนที่มันจะเย็น มันเป็นสิ่งที่ฉันควรทำไหมนะ เทผง ฉันควรจะเพิ่มมันในขันที่ร้อนหรือเปล่า ฉันจะเทลงไป แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน สีแปลกไปหน่อยแต่ฉันเดาว่าคงไม่เป็นไร ในที่สุดส่วนผสมนี้ก็มีชื่อ คุณจะเทหรือไม่ใช่ คราวนี้แหละได้แน่นอน ไม่มีการตอบสนอง โอ้ นั่นมันน่ามหัศจรรย์ มันมีกลิ่นที่แตกต่างจากที่ฉันจำได้เล็กน้อย แต่โดยทั่วไปแล้วก็ถือว่าไม่เลวเลย ไป ผมจะตัดไปตรงที่ไปเจอน้องทันชายเลย น่าจะเรียกว่าน้องไลท์อ่ะเอาจริงๆ ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว ไอ้อาคารนี้น่ากลัวเป็นบ้าเลย มา สิ่งที่ผมจะทำ มาเพื่อการเอาแบดเอ็น ผมจะเซฟไฟล์ที่สิบสาม ไฟล์แห่งความชั่วร้าย หยิบมา บังอาจ มีเถาวัลย์อยู่บนพื้น ม- มันขยับ โอเคไหม ไม่มีการตอบสนอง ดูเหมือนจะเป็นวิญญาณของดอกไม้ มันน่าจะแห้งตายแล้ว ฉันควรทำไงดี สูตรของโกสเบน อ้างถึงโลหิตจากพระวิญญาณ มันสามารถเป็นของเหลวจากดอกไม้นี้ได้สินะ เนื่องจากมันกำลังจะตาย ฉันควร ฉันควรเมตตาระยะยาวหรือเปล่า คุณจะทำยังไง ค่ะ มันกลายเป็นแอ่งนะ แอ่งของเหลวที่มีสารประกายอย่างระยิบระยับ อย่างน้อยฉันก็มีโลหิตแห่งวิญแห่งวิญญาณแล้ว โอ้ เหยียบศพ โคตรเลว แป๊บนึงนะ คือแต่ไงถ้าเราจะชั่วขนาดนี้เราไปฆ่าต้นไม้นี่หมด ประตูนี้ ฉันจะไม่ไปตรงนั้น โอเค อืม ล็อก มีเถาวัลย์เต็มต้นไม้เลยฮะ ไม่แปลกใจเลยที่ฉันไม่สามารถไปข้างนอกได้ รู้สึกว่ามันยากเกินไปที่ฉีกออก โชคดีที่ฉันมีมีด <laughs> โอ้โห มันดักเลยอะ เอาจุดเซฟหนีผมไปแล้วอะ เอาไงดีอะ คือเราต้องมีเกลือ มี นี่ใช่ไหมน้ำบาดาล ฉันคิดว่ามันเป็นน้ำบาดาลนะ แล้วมันทำไม คือ ต่อไปต้องทำ พูดผี บ้านหลังนี้เนี่ย มีอะไรมากกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย ฉันต้องเตรียมโกดเบนให้เร็วเพื่อแก้ปัญหาพวกนี้ แล้วก็หนีออกจากที่นี่ สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีชีวิต ฉันจะหนีออกจากที่นี่ และฉันจะไม่ตาย เออ ต้องจูกว่ะ โอเค น้อง หึ เมื่อกี้มันไม่ขึ้นรูป ทำไมอ่ะ โอเคครับทุกคน ตัดมาตรงนี้ คือผมจะมาเอาเลือดผู้บริสุทธิ์ก็คือ มันคือไอ้เนี่ยแหละ ไอ้แมวอ่ะ เพราะว่ามาเซียงฆ่าแมวเลย มีร่างของแมวดำจมอยู่กองเลือด ฉันสงสัยว่าเลือดของแมวเนี่ยสามารถเป็นโลหิตของผู้บริสุทธิ์ได้หรือเปล่า อ่า รู้สึกว่าจะมีฉันจะมีโกสเบนในไม่ช้า ต่อไปเหลือแค่เกลือแล้ว เกลือกับน้ำบาดาลนั่น โอ้โห นึกออกอะ งั้นนะขอหาเกลือก่อน ยังไงเกลือก็ต้องอยู่ในเนี้ย ทำไม ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ เตาว่างเปล่า ไม่มีอะไรที่กินได้ อ่างล้างจานที่สะอาด ช้อนและส้อมและเครื่องปรุง อันนี้คุณพบเกลือ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันต้องการมากแค่ไหน ฉันเอาไปแค่ แค่กำมือลงในแก้วก็พอ รู้สึกว่าจะได้โกดเบนอีกไม่ช้า เอ่อ เราขาดแค่นี่แหละ น้ำบาดาล น้ำบาดาลอยู่ห้องนั้น อืม เอาไงดีวะเนี่ย ผมไปไม่ได้อะ เฮ้ยติด โอเค โอเค รอด มา ฉันคิดว่ามันเป็นน้ำบาดาล ตอนนี้ฉันส่วนผสมทั้งหมดที่อยู่ที่นี่แล้ว ฉันสงสัยจังว่าจะได้ผลไหม ของเหลวที่มีของเหลวที่ผสมกันในขวดค่อยๆชัดเจนขึ้น มันได้ผลแน่ๆ ได้โกดเบนแล้ว มา ฉัน ฉันคิด เธอคิดว่าฉันจะกลัวเธอเหรอ ได้เวลา ได้เวลาหลับตลอดกาลแล้วไอ้ผี คุณเทโกดเบนใส่ ใส่วิญญาณ <laughs> มันได้ผล นั่นคือสิ่งที่แกควรจะได้รับ เมื่อแกทำในสิ่งที่ควรไม่ควรทำ เอาผมมาตอนจบต่อเลยนะนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่พูดผีมันน่ารำคาญน่ะ แต่ฉันจัดการมันไปแล้ว ผี เสื้อคลุมสีขาวผมห่างมาแล้ว กล้าดียังไง ไม่มีทาง ไม่มีทาง ให้ ฉันจะทำให้ยายของฉันกลับคืนมา เมื่อกี้เร็วมากเลย แต่เพราะว่ามีมีดแน่เลย นั่นไม่ใช่ความผิดของฉัน ก็พวกแกมัน เดี๋ยวสิ ใช่แล้ว แกเป็นคนขังฉันไว้ในห้องนี่ แล้วก็ฆ่าแมวในห้องใต้ดินใช่ไหมวะ ฉันอาจจะไม่เห็นหรอกนะ ถ้า ถ้าฉันไม่ได้ดูด้วยตาของตัวเองนะ <laughs> เผาบ้านด้วยเหรอ
Who killed Cock Robin?
หมาป่าทิ้งให้อยู่ตามลำพังในความ
Who killed Cock Robin?
เงียบงันตอนกลางคืน บ้านในป่าไม่ทิ้งอะไรไว้ในกอง
I said a sparrow with my little bow and arrow.
ไฟ ไม่มีใคร รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
It was I,
Bad End เอ้ย
oh, it was I.
Ending Alone Wolf โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Wolf and Rabbit ในฉากของ Bad End ใน part นี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ถ้าแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยเพราะผมใช้ เอ็ม ทู แปลแล้วผมพยายามแปลแปลเป็นภาษามนุษย์ให้สุดความสามารถ นั่นแหละ ไปแล้วแล้วก็ต่อแล้วก็ ไปจริงๆแน่สวัสดีครับไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้ปึ๊บ